สวัสดีครับ ครับผมพบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะฮะ กับสาระน่ารู้เกี่ยวกับงานไฟฟ้านะครับ ที่ท่านก็สามารถทำเองได้นะฮะ อ่าวันนี้ผมจะพามาดูบ้านหลังหนึ่งนะครับ บ้านหลังหนึ่งนะ เป็นปูน ไม่มีฝ้า เขาให้ผมมาทำระบบไฟ นะครับ ปรับปรุงของเก่าให้เป็นแบบระบบของใหม่ มี ground มีตู้ control นะครับ แยกเป็น ช่องควบคุมอะไรประมาณนี้ นี่คือแบบที่ผมเขียนคร่าวๆนะฮะ อันนี้คือหลอดมุกหน้าบ้าน หลอดกลางบ้าน อันนี้ไม่ใส่นะครับ ไม่ใส่ มีปลั๊ก มีตู้ควบคุม นะฮะ ห้องนอน ตามนี้เลยนะครับ ห้องครัว ห้องครัวห้องน้ำ เป็นหลอดเก่าผสมผสานของใหม่นะครับ ใช้เป็นหลอดในห้องน้ำใช้เป็นหลอด แอล อี ดี กลมขั้วเกลียวยึดติดกับ ฝาผนังนะฮะ ปลั๊กก็เป็นปลั๊กกราวคู่ บางจุดใช้เป็นหลอด แอล อี ดี ยาวขนาด ยี่สิบ วัตต์นะครับ บางจุดก็ใช้เป็นขาขาเดิมแต่ใช้หลอดใหม่นะฮะ นี่คือจากหน้างานจริงนะครับ ผมปรับปรุงทั้งหมดเมนตู้ระบบไฟทั้งหมด นี่คือชุดตู้ควบคุมที่ผมกำลังจะยึดติดนะฮะแต่ยังไม่ได้ทำเสร็จสักทีเดียว อ่า นะฮะตรงนี้มี กล่องกล่องใหญ่เมนเข้าตรงนี้แล้วก็กล่องแยกทั้งหลายไปหาแต่ละจุดแต่ละวงจร ผมใส่ราง นะครับ พี วี ซี ขนาดของรางก็อยู่ที่หน้างานของใครของมันนะฮะว่า สายมีทั้งหมดกี่เส้นอะไรประมาณไหนนะฮะ ตู้ของผมเป็นตู้ลักษณะสี่ช่องกันดูดยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะฮะไม่ได้บอกว่าดีที่สุด ใช้ระบบแท่งกาวนะครับสองเมตรสี่สิบต่อข้างหลังตู้ นะครับ เมนจะขึ้นข้างบนอันนี้คือชุดภายนอกของเขา เสาไฟอยู่ตรงนู้นนะเห็นฮะ เราจะทำการดึงเสาไฟใหม่ทับปักเสาเหล็กให้เขาใหม่ เดี๋ยวค่อยพาไปดูข้างนอกอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือ ชุดคัทเอาท์เดิม นะฮะ เราจะทำการรื้อใหม่ทั้งหมด นะครับ ให้ดูเป็นแนวทางในการทำนะฮะการการทำท่อการทำท่อของเราจะทำเป็นท่อขาวลักษณะท่อขาวลอยโชว์ยึดไปกับเหล็กหรือโครงสร้างบ้านของเขานะฮะประมาณนี้นะฮะ ส่วนนี้เราจะรื้อออกนะครับ อันนั้นมืดครับว่าเนี่ยมืดดอก
มืดครับ
ในห้องค่อนข้างมืดมีหน้าต่างวะ
มีครับ
อ่ะ แล้วเราทำการส่งเมนจากข้างหน้ามาให้ข้างหลังนะครับส่วนตรงนี้เราจะทำการรื้อทิ้ง นะฮะ สังเกตดูปลั๊กของเขาช็อต รุ่นเก่ารื้อออกให้หมดเราไม่ให้ใช้แล้วนะครับ ส่วนโซนตรงนี้เขาเรียกว่าห้องนอนหลัง แต่ปรากฏว่ายังฉาบไม่เสร็จไม่มีโครงฝ้า ผมก็อาจจะทำการ ติดตั้งสวิตช์ปลั๊กตรงนี้นะฮะแล้วหลอดจะอยู่ข้างบน รอเขาฉาบอะไรเสร็จแล้วเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนข้างหลังมีหลอดอยู่ข้าง ข้างหลังหนึ่งหลอดตรงหน้าห้องนอนนะครับหน้าสองนอนสองห้อง แต่ไม่มีโครงฝ้าขอให้ผมให้ติดกับเหล็กตัวนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนในห้องนี้ก็ยังยังนะครับยัง นี่ก็คือเป็นชุดสวิตช์ปลั๊กของเดียวของเขานะฮะการทำสาย นี่นะครับ พาดไปกับเหล็กบ้านใครเป็นอย่างนี้บ้างนะฮะตรวจเช็คตรวจสอบบ้านของตัวเองให้ดีนะครับเห็นไหมฮะ ถามว่าอันตรายไหมอันตรายเพราะการมัดสายกับโครงเหล็กมีโอกาสไฟรั่วลงโครงได้เสมอนะครับ นะฮะ ส่วนข้างหลังห้องน้ำ เดี๋ยวพาไปดู นี่ฮะ ชุดสวิตช์ปลั๊กสายเขาพันกันแบบนี้นะครับถามว่าอันตรายไหมอันตรายสุดๆนะฮะ ก็เดี๋ยวให้ทำตอนทำท่อเสร็จอีกทีนึงนะครับตอนนี้กำลังเริ่มทำท่อ นะฮะ นะครับให้กับตู้เครื่องซักผ้านะฮะ ลักษณะหน้างานการทำไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่หน้างานใครหน้างานมันนะฮะและ การทำจะอาจจะ ผิด แปลกต่างจากกันก็อยู่ที่ตัวของท่านเองบ้านท่านเองนะครับ การดัดการเข้านะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนทำท่ออีกทีหนึ่งให้ดูแนวทางคร่าวๆก่อนนะครับผม โอเคนะครับ นะฮะผมก็ทำการส่งสายลงตู้นะครับทยอยส่งสายลงตู้นะฮะจะทำท่ออะไรยังไม่เสร็จ แต่พยายามจะทำตรงตู้ให้เสร็จก่อนนะครับเพื่อที่ทำเมน ส่วนข้างหลังก็ทำการเดินท่อกันต่อไปนะฮะ ส่วนตรงตู้นะครับเมนก็เป็นเมน เค ดับเบิลยู เบอร์ สิบหกทองแดงนะครับ แล้วก็ ส่วนสายวงจรนะฮะ ผมใช้เป็น เบอร์สี่ ทุกวงจรนะครับตามหลักบ้านหลังเนี้ย ตู้สี่ช่องนะฮะแต่เขามีงบน้อย ผมเลยทำวงจรแยกเขาเป็นสองวงจรก็คือโซนข้างหน้ากับโซนข้างหลัง นะครับเราไม่ได้แยกเป็นห้องนอนห้องน้ำห้องครัวอะไรสักอย่างนะ แล้วก็ทำสี่วงจรเอ้ยสามวงจร ใช้อยู่สองวงจรผมเผื่อให้อีกหนึ่งวงจรนะครับ ก็เป็นสายอยู่สามชุด ชุดหนึ่งก็จะมี ไฟต้อนกาว นะฮะนี่คือหนึ่งชุดนะฮะ เอาง่ายๆก็คือลายสามนิวตันสามกาวสามนะฮะส่งของใครของมันไปเลยจบข่าว นะครับ นะฮะ ลายสามนิวตันสามกาวสาม ก็คือ ฟรีผมจะแถมให้เขาอีกหนึ่งวงจรส่วนอีกวงจรที่สี่ผมฟรีไม่ไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขานะครับเพราะว่าวงจรตู้มีอยู่ สี่สี่ลูกสกิด ผมส่งให้แค่สามนะครับใช้แค่สองนะฮะเผื่อไว้เผื่อเขามีแอร์นะฮะเป็นน้ำอุ่น ส่วนข้างบนตั้งบล็อกพักอีกหนึ่งจุดแล้วทำเมนขึ้นไปนะฮะแต่ยังไม่ได้ส่งเมนให้แต่ละวงจรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับส่วนของผมก็ทำการสอดสายปลั๊กสายตู้สายหลอดอะไรเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ นะฮะก็ให้ดูนะครับว่าการทำตู้ของผมนะฮะผมจะมีตู้หนึ่งอันแล้วผมใช้แผงรอง เสร็จแล้วผม ใช้ท่อเข้าหาแผงก่อน เสร็จแล้วล้างผมก็เข้าหา กล่องกับกับแผง ผมจะไม่เจาะยึดตู้เลยนะครับ ทำไมผมไม่เจาะยึดตู้เพราะว่าตู้ เวลามีการย้ายหรือเปลี่ยนแปลงตู้จะเสียหายนะฮะ อ่าเห็นไหมสังเกตตู้จะไม่ได้เจาะเลยเจาะเฉพาะเข้าข้างหลังอย่างเดียวสายนะครับ ก็ให้กับใครหลายคนนะฮะใส่แผงถามว่าดีไหมก็ดี ถามว่าไม่ใส่ได้ไหมได้ครับ นะฮะ ก็ดูการทำเฉยๆนะฮะครับผม เดี๋ยวสักพักหนึ่งอยากให้ดูเกี่ยวกับการทำท่อนะแล้วจะพาดูข้างนอกการทำทำเขาเรียกอะไร จะทำเมนจะยึดเสาตรงไหนจะแยกจะใส่แหลกยังไงนะฮะ บ้านหลังนี้มีมิเตอร์อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ปรับปรุงระบบไฟเฉยๆนะฮะของเขาเป็นหม้อห้าแอมป์นะครับผม เดี๋ยวเราเข้ามาดูอีกทีนึงนะครับว่าข้างนอกจะทำยังไงข้างในเสร็จหรือยังนะครับ ส่วนตรงนี้ข้างนอกนอกรั้วนะฮะ มิเตอร์ของเขาอยู่ตรงนี้นะครับจากเสา นะฮะ ลูกที่สองนะครับมิเตอร์อยู่ตรงนี้ ครับผม ได้ทำการฝังเสาเรียบร้อยแล้วนะฮะขนาดสองนิ้วครึ่งนะครับคาดเหลือง ใส่แหลกเรียบร้อยนะฮะมีฝาอุด เสา เสาต้นนี้ไม่ได้ต่อแท่งกาวนะครับเพราะว่าไม่ได้มีการขอมิเตอร์เขามิเตอร์เขามีมิเตอร์อยู่แล้วนะครับ นะฮะไม่ต่อแท่งกาวนะฮะเพราะมีมิเตอร์อยู่แล้ว เราไม่ได้มีการ ขอหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เสาทั่วไปฮะฝังยังไง จากตรงนี้มีกำแพงบ้านของเขานะฮะส่วนบ้านของเจ้าของอยู่ตรงนี้ เราจะไม่ยิงลัดเข้าหาตัวบ้านนะเพราะว่าจะกินที่บ้านเขา เราก็ต้องฝังเสาให้ด้านหน้ามันกับรั้ว เสร็จแล้วหักศอกนะฮะหักศอก ไปหาตัวบ้านอีกทีนะครับยึดกับตัวบ้านนู่น นะฮะ นะครับแนวทางการทำ ฝังเสาหนึ่งต้นระยะห่างไม่เกินสิบห้าเมตรนะครับ นะฮะ กินเข้ามานะฮะ นี่ของเดิมของเขา แหลกยึดติดกับจั่วไม่ใช่จั่วสิเขาเรียกอะไรไม่รู้ นี่นะครับ ส่วนข้างบนนะฮะ ผมจะร้อยด้วยน็อตเห็นไหมฮะ เขาเรียกอะไรนะสามเหลี่ยมนะจั่วเลย ไม่แน่ใจ ให้ยึดกับส่วนที่แข็งแรงที่สุดของบ้านหรือที่สะดวกหรือที่พาดสายได้นะครับไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะฮะ แล้วด้วยฟรีฟอร์มนะครับหัวท้าย สองเดิมของเขาเป็นสายเบอร์สิบหกอลูนะฮะ ของเดิมของเขานะเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นกับมิเตอร์ไม่ได้มีการขอใหม่ไม่ได้มีการเพิ่มขนาดนะครับ แต่ตู้ยังคงใช้แท่งกาวขนาด สองจุดสี่ เมตรเหมือนเดิม นะฮะภายในนี่คือทำตามมาตรฐานเป๊ะๆนะฮะ อาจจะมีแท่งกาวสองเมตรสี่สิบต่อลงไปไม่ได้ขูดลงไปสามสิบเซนเพราะเจอปูนที่หนาและแข็งนะฮะก็เลยฝังลงไปแค่พอมิดและเทปูนทับอีกทีนะครับเหมือนตัวนี้แนะนำเหมือนตัวนี้ฮะ เนี่ยครับ เทปูนทับไปเลย เทปูนทับแล้วภายในเนี่ยผมก็ทำการ ใส่ตู้ใส่ปลั๊กใส่กล่องแยกอะไรให้เรียบร้อยเกือบจะสมบูรณ์แต่ยังไม่เสร็จทีเดียวนะฮะรอรื้ออีกที นี่คือชุดคัทเอาท์เดิมของเขา ต้องขออภัยถ้ามืด นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวทำการรื้ออีกทีเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับยังไม่เสร็จสักทีเดียว นะครับจากตรงนี้นะฮะผมสอดท่อสอดสาย วงจรแต่ละวงจรผมส่งตามหน้างานนะครับอย่างเช่นวงจรรวม ผมส่งสายเบอร์สี่ ที เอช ดับเบิลยู เบอร์สี่ นิวตันเบอร์สี่ กาว สองจุดห้า นะฮะ อย่างเช่นปลั๊กตรงนี้นะครับปลั๊กตรงนี้จากตรงนี้มาหาจุดกล่องจ้ำผมก็ใช้สาย สองห้า ทั้งหมดนะไม่ได้ใช้เบอร์สี่ส่งนะครับ เพราะไม่ได้มีแยกไปไหนปลายสายนะฮะ ส่วนตู้ก็ขึ้นเป็นสอเบอร์สี่ทั้งหมด ไม่ได้บังคับนะฮะอยู่ที่โหลดของท่านท่านจะใช้สองห้าก็ได้ นะครับแต่สำหรับผมผมใช้ลูกค้าผมเผื่อให้ลูกค้าไปเลย นะครับ นี่ฮะ การทำท่อการทำหลอด การเดินการตั้งบล็อกทุกอย่างเป็นแนวทางในการทำนะครับ วงจรแต่ละโซนแต่ละห้องอยู่ที่ตัวของท่านเอง นะครับไม่ได้เหมือนกันทุกทุกห้องนะฮะ ส่วนจุดนี้ค่อนข้างมืดหน่อยนะครับอ่า ตรงนี้ทำการยึดหลอดติดกับฝาไปก่อนนะครับเพราะว่ามันยังไม่มีฝ้าเลยครับเขาทำการติดฝ้าเมื่อไหร่เราค่อยมาทำการปรับปรุงหรือแก้ไขอีกทีนึงนะฮะ จากตรงนี้ทำท่อลงมานะครับนะ หนึ่งสวิตช์หนึ่งปลั๊กนะครับปลั๊กกาวคู่หนึ่งตัวสวิตช์หนึ่งตัว ใช้สายสองห้าส่งนะฮะเห็นไหมฮะ นะฮะ สายสองห้าส่งก็ไฟนิวตันกาวเสร็จแล้วหลอดหนึ่งหลอดหลอดรีบตัดสวิตช์ตัดสวิตช์ก็คือหมายถึงว่านิวตันต้องกินข้างบนของหลอด ส่งหลอดมาหนึ่งสวิตช์มาตัดสวิตช์สวิตช์กินไฟที่ไหนก็กินไฟที่ปลั๊กนะครับประมาณนี้ นะฮะการทำจำแบบนี้ผมเห็นเขาลง ยูทูบ กันเยอะแยะเลยต้องขออภัยด้วยนะครับผมเป็นลักษณะการทำงานงานจริง ไม่ได้นั่งในออฟฟิศนะครับอยู่ห้องแอร์เย็นแล้วมาทำคลิปไม่ใช่นะฮะ ผมเน้นจากหน้างานจริงๆนะครับเน้นงานจริงๆเพื่อทำการ ทำไฟให้ได้มาตรฐานการไฟฟ้านะครับไม่ได้นั่งอยู่ในออฟฟิศ ต้องขออภัยวิดีโออาจจะไม่ชัดเจนนะครับ นะฮะ บล็อกต่อบล็อกส่งสายฝากสายนี่ก็ผ่านไปข้างหลังห้องอีกทีนึงยิ่งหนีไม่ได้รื้อนะฮะ อันนี้คือของเก่าของเขายังไม่ได้รื้อก็น่าจะพรุ่งนี้เสร็จเพราะว่าทำการรื้อสายของเดิม นี่ฮะ ของเดิม นี่ก็ของเดิม ส่วนในห้องนะฮะทำการติดแล้วแต่ฝายังไม่สมบูรณ์เหมือนกันลักษณะไม่มีฝ้านะครับทำเหมือนกันเลยสวิตช์หนึ่งปลั๊กหนึ่ง นะฮะ ก่อนในทางการทำครับไม่ได้บอกว่าดีที่สุด นี่คือด้านนอกนะฮะสวิตช์ยังไม่ได้ทำนะครับทำท่อแอบไปกับรางเหล็ก แล้วก็เดินมาข้างหลังห้องครัวนะมีจุดสต็อกของเครื่องซักผ้านะนี่ก็ทำเรียบร้อยแล้วจำเรียบร้อยแล้ว การดัดโชว์การดัดอะไรอยู่ที่หน้างานของท่านของใครของมันนะครับ ของเดิมของใหม่ ของใหม่จะเปรียบเทียบให้ดูให้เห็นว่าของใหม่จะปลอดภัยกว่านะครับเพราะว่าอยู่ในท่อ อยู่ในท่อนะฮะอยู่ในท่อทุกอย่างอยู่ในท่อ นะครับ การทำงานอยู่ที่ตัวของท่านเพราะหน้างานแต่ละหน้างานไม่เหมือนกันนะฮะ ส่งสายเบอร์อะไรอยู่ที่โหลดนะครับส่วนมากผมจะส่งเบอร์สี่ให้เขาเลยใหญ่ไปเลยฮะเพื่ออนาคต นะครับ นี่คือของเดิม ค่อนข้างจะลุงลังมั่ว นี่คือของใหม่ ทำไมผมใส่หลอดแบบนี้ให้เขามันง่ายต่อการซ่อมมันหน้าเขาเสียผมก็ให้เขาซื้อหลอดเองเลยจบข่าวไม่ต้องมานั่งรอช่างซ่อมนะครับ เพราะหลอดแบบนี้หาง่ายตลาดทั่วไปร้านทั่วไปราคาไม่แพงไม่ถึงร้อยด้วยนะฮะ การดัดการเข้าการโชว์ก็อยู่ที่ตัวหน้างานของใครของมันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาให้มาดูอีกทีหน้างานตอนแล้วเสร็จนะครับตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยน่าจะวันนี้ทำการรื้อของเก่าออกจากจากจากอาคารและใช้ของใหม่ดึงเมนด้วยนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้กลับมาดูอีกทีหนึ่งครับ ครับผมงานต่อเนื่องนะฮะสองวันกับอีกครึ่งวันก็เป็นสองวันครึ่งนะครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะ วันนี้ผมไม่ได้มาทำงานกับลูกน้องแต่ผมจะมาถ่ายคลิปตอนทำเสร็จทีเดียวนะครับ สองวันครึ่งนะฮะเก้าหลอดเก้าปลั๊ก ทำเมน ตู้ไฟ ทำระบบกาวทั้งหมดของระบบไฟ ที่จะทำให้ผ่านมาตรฐานการไฟฟ้านะครับ อันนี้คือเสาจากตรงรั้วตรงนี้นะ ยิงจากเสามา มาฝังตรงรั้วตรงนี้ ใส่เสาสองนิ้วครึ่ง เสร็จแล้วหักศอกเข้าไปหาตัวอาคารตัวบ้าน นี่นะฮะ นะครับยิงเข้ากับจั่ว นะฮะสายใช้อะไรใช้สายเบอร์เดิมของเขาเบอร์สิบหกอลูมิเนียมของเขาแต่ข้างในของผมเป็นสิบหกทองแดงนะครับ นะครับ ยิงเข้าจาก นี่ส่วนตรงนี้เขามีมิเตอร์อยู่แล้วผมไม่ได้มีกำการตอกข้างกลางให้เขาเลย ไม่ได้ตอกนะครับย้ำ เดี๋ยวผมจะพาเข้าดูข้างในบ้านอีกทีหนึ่งนะครับว่าทำอะไรแบบไหนยังไงนะฮะ นี่ รัดหัวท้ายด้วยพีฟอร์ม <coughs> นะฮะ หลอดแรกหลอดเดิมนะครับหลอดเดิมของเขาโคมขาสปริง แต่เราเราดัดแปลงให้เป็น แอล อี ดี ขนาดสิบวัตต์ใส่แทนจุดเดิมนะครับจุดเดิม เดินมาข้างในโอเคฮะ หลอดกลางบ้านเป็นหลอด แอล อี ดี ขนาด ยี่สิบวัตต์นะครับเทียบเท่ากับหลอด อ่าฟลูออเรสเซนต์นะฮะ แต่เป็น แอล อี ดี ความยาวนะครับแต่แสงดีกว่า นะฮะเสร็จเรียบร้อยรื้อของเก่าออกเรียบร้อย <coughs> ตรงนี้เป็นชุดสวิตช์ปลั๊กนะฮะ ทับตรงรอยเดิม อาจจะมีรอยแต่คอยทำการเก็บสี คนเดียวนะฮะส่วนตู้ไฟก็ มาตรฐานทั่วๆไปที่เคยทำคลิปไว้นะฮะเมน กล่องจ้ำใหญ่ ตู้ไฟขนาดสี่ช่องมีกันดูด อาร์ ซี บี โอ ผมลองด้วยแผง พี วี ซี ขนาด เขาเรียกอะไร สิบคูณสิบสอง หรือ แผงรองรองเท่าขนาดกับตู้ของท่าน แล้วแต่ยี่ห้อของตู้ลักษณะการทำรอยผมจะไม่ชอบเอา เอาเขาเรียกอะไร เอาท่อใส่กับตู้โดยตรงนะครับเพราะว่ามันเกิดการเสียหายของตู้ เอ่อ ตู้มีขนาดค่อนข้างเล็กผมจะใช้แผง พี วี ซี รองเพื่อที่จะเอาสายเข้าแผงก่อนแล้วถึงเข้าเจาะเจาะเข้าหลังตู้อีกทีหนึ่ง ผมจะไม่เจาะเข้าบนของของตู้ทีเดียวเพราะมันค่อนข้างแคบนะฮะ การเจาะตู้ข้างบนมัน บางบางบางยี่ห้อก็กว้างเนาะแต่อันนี้ยี่ห้อนี้ค่อนข้างแคบทำไมต้องใช้ยี่ห้อนี้เพราะว่ายี่ห้อนี้ค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับเหมาะกับบ้านที่งบน้อยนะฮะ ผมใส่ราง พี วี ซี ทำไมต้องใส่ราง พี วี ซี เพราะราง พี วี ซี เก็บสายได้เยอะ <coughs> นะครับเดินง่าย ขนาดของรางก็อยู่ที่ง่ายของท่านนะครับใหญ่ เท่าไหร่อันนี้ประมาณสามนิ้วนะ นะครับใส่กล่องเก็บนะฮะเสร็จแล้วก็ทำท่อลอยเกาะไปกับเหล็กกับผนัง นะครับตามหน้างานตามแบบที่มีนะฮะ ส่วนจุดจำพักสายทุกอย่างจะมีบล็อกพักอยู่ตรงหัวปลั๊กหรือสวิตช์ทุกจุดนะครับก็ง่ายต่อการตัดต่อ ส่วนรอยที่แกะก็เดี๋ยวขอเก็บสีเอง นะครับ การทำไฟแบบนี้นะครับเกาะไปกับเหล็ก <coughs> นะครับเกาะไปกับเหล็กโครงสร้างของบ้านนะครับ อ่าไม่มีฝ้าแต่อนาคตไม่แน่นะฮะ เดินมาปุ๊บ <coughs> ผมก็ให้น้องๆวางบน ปูน เลยนะครับส่วนในห้องมีหลอดหนึ่งหลอดนะฮะ แต่หลอด ไม่ได้ติดกลางห้องเพราะว่าไม่มีฝ้านะฮะ ก็เลยติดฝาไปก่อนนะครับใช้หลอดเป็นหลอดกลม หลอดกลมบ้านนี้มีมีอยู่สามอย่างนะครับหลอดยาวสั้นแล้วก็กลมหมุนขั้วเกลียว <coughs> จะมีหลอดสั้นอยู่สองชุดเป็นหลอดโคมชุดชุดชุดโคมเก่าแต่ได้ดัดแปลงใส่ แอล อี ดี เข้าไปไม่ใช้ ballast starter นะครับแต่ใช้ขาเดิม ดัดแปลงวงจรนะครับ ก็ให้ที่มาให้ดูก็คือดูดูตอนเก็บงานดูการทำท่อนะ ให้ดูแนวทางในการทำนะการตั้งบล็อกนะครับไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับมันเป็นหน้างานจริงนะฮะ หนึ่งสวิตช์หนึ่งปลั๊ก การวางบล็อกจะวางลงข้างล่างหรือจะไปข้างก็ไม่มีใครว่านะครับอยู่ที่ตัวของท่านมาตรฐานอยู่ที่ไม่สามสิบนะครับ จะต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับแต่สวิตช์ไม่น่าต่ำกว่านี้ปลั๊กจะอยู่ที่สามสิบหรือสี่สิบห้าก็ได้นะฮะอยู่ที่หน้างาน นะฮะส่วนการใส่หลอดก็เป็นขั้วเกลียวนะตัดใส่ก้ามปูระยะห่างอยู่ที่ตัวท่านเอง ความเหมาะสมนะครับ
ผมหมด <laughs>
เดินเข้ามาโซนด้านหลัง นี่ฮะ ที่ยึดหลอดไม่มี การทำท่อลงมานะฮะดัดไปตามหน้างาน ดัดเข้าดัดออกสามสวิตช์หนึ่งปลั๊กหลอดคู่เกลียว ออกจาก ข้างหลังก็เป็นการทำท่อมาหา นะฮะ วางไปกับปูน ตรงนี้มีห้องนอนเสริมนะครับซึ่งเสริมมาใหม่ ยังไม่ได้ฉาบเราก็ทำการติดตั้งไปก่อน นะฮะนะฮะ การตั้งบล็อก การเข้าออกนะครับ <coughs> ห้องนี้ก็เหมือนกัน นะฮะห้องนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ส่วนห้องครัว เป็นโครงเหล็กทั้งหมด เราก็ทำการติดตั้งตามโครงเหล็กของเขานะฮะ ฝั่งซ้าย นะฮะจุดตั้งบล็อก ดักโชว์ตามทางตามงานไฟของมันนะครับ <coughs> ผมมาหลบ <coughs> สิ่งกีดขวางตั้งบล็อกหาปลั๊กนะฮะ ฝากไปกับรางเหล็กนะฮะ ไปหาจุดปลั๊กไปหาไฟห้องน้ำนะครับไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะฮะ แต่ทางการทำเฉยๆ อาจจะตั้งบล็อกตรงไหนให้ดูหน้างานของท่านเอง นี่ฮะ การใส่นะครับ หน้างาน ประมาณนี้นะฮะ นอกบ้านโอเค นะครับ อืม เรียบร้อยนะครับการท่อทำท่อขาวลอยโชว์ อ่าตรงจุดตู้หรือบอกไปนะฮะ ทำตามมาตรฐานเป๊ะๆนะครับเนาะ นี่ต้นเข้าบาร์กาวก่อนเสมอนะครับนี่ต้นเข้าบาร์กาวก่อนเสมอ ออกจากบาร์กาวจะให้เบรกเกอร์คือหัว main หลักออกจาก main หลักจะให้ bar ground นะครับส่วนลายก็คือเข้าหัวเบรกเกอร์โดยตรง ส่วนตู้แต่ละตู้จะมีบอกเขาว่า แอล เอ็น นะฮะท่านใส่ตามให้ท่านใส่ให้ตรงตามที่เขาบอกแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ในทางการทำไม่ได้บอกดีที่สุดนะครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับผมขอบคุณครับ